ทำความเข้าใจกับการใช้งานเซ็นเซอร์แบบ Digital และ analog การใช้งานเซ็นเซอร์แบบ Digital หนึ่ง รูปแบบสัญญาณจะเป็นระบบฐานสอง สอง โดยทั่วไปสัญญาณมีสองค่า คือ ศูนย์ และ หนึ่ง สาม ค่าสัญญาณจะเป็นต่ำและสูงหรือเปิดและปิด ตัวอย่างเซ็นเซอร์แบบ Digital เช่น สวิตช์ และเซ็นเซอร์นับจำนวน เป็นต้น การใช้งานเซ็นเซอร์แบบ analog หนึ่ง รูปแบบสัญญาณเป็นลักษณะต่อเนื่อง สอง สัญญาณมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง วี ซี ซี ของแรงดันไฟฟ้าในระบบ สาม สัญญาณสามารถปรับขนาดให้อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ ความละเอียดของระดับสัญญาณอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตัวอย่างเซ็นเซอร์ analog เช่น เซ็นเซอร์แสง และเซ็นเซอร์วัดความร้อน เป็นต้น เซ็นเซอร์แต่ละแบบมีการประยุกต์การใช้งานอย่างไร เซ็นเซอร์ Digital การประยุกต์ใช้งานกับเครื่องนับจำนวนนั้นสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายแบบ นอกเหนือจากการนำมาเป็นเครื่องนับจำนวนหรือวัดระยะทางแล้วยังสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการส่งข้อมูลเก็บไว้ใน พี ซี เซ็นเซอร์ analog การประยุกต์ใช้งาน Analog Input เพื่อสร้างเป็นชิ้นงานหรือนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น ใช้บอร์ด อี เอส พี อิน ศูนย์ สาม สอง อ่านค่า analog จากวงจรของ แอล ดี อาร์ ที่มีการตรวจวัดปริมาณแสงเพื่อนำไปตัดสินใจในการควบคุมเปิดปิดไฟที่หน้าประตูบ้าน เป็นต้น ประเภทของมอเตอร์และหลักการทำงานของมอเตอร์ ประเภทของมอเตอร์ หนึ่ง เอ ซี มอเตอร์ สอง เซอร์โวมอเตอร์ สาม ดี ซี มอเตอร์ สี่ มอเตอร์แบบสั่น ห้า สเต็ปเปอร์มอเตอร์ หลักการทำงานของมอเตอร์ ดี ซี มอเตอร์ หลักการทำงานพื้นฐานของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรง หรือ ดี ซี มอเตอร์ ประกอบไปด้วยขดลวดสองชุด ซึ่งขดลวดชุดหนึ่งอยู่ที่ขดลวดสนามที่ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กถาวร Stepping Motor Stepper Motor นั้นไม่สามารถขับเคลื่อนหรือทำงานเองได้ จำเป็นต้องมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการสร้างสัญญาณหรือกระจายพลัสไปให้วงจร Stepping Motor Servo Motor หลักการทำงานของ Servo Motor เริ่มที่วงจรควบคุม เมื่อวงจรควบคุมได้รับข้อมูลองศาที่ต้องการมาแล้ว วงจรควบคุมจะคำนวณมอเตอร์จะต้องหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา เพื่อให้ไปสู่องศาที่ต้องการได้